ไม้ด่างนะครับ ไม้ด่าง รีวิวบอนกระดาษด่างขาวนะครับ ออกลูกดกครับ ออกลูกดกนะครับ เพิ่นพัดใบนะครับอ่าเพิ่นพัดต้นเพิ่นนะครับ อ่าต้นแม่เพิ่นอยู่ข้างในนะครับ พี่น้อง ครับต้นแม่เพิ่นอยู่ข้างใน อ่าแม่เพิ่นเริ่มตายนะครับ เริ่มตายนะครับ แต่ว่าแท่งนอแท่งลูกทิม อ่าออกลูก แล้วก็ เจ้าของ ตายแห้งลงนะครับ แต่ว่าแท่งนอออกมาไหวนะครับ แท่งนอแท่งลูกออกมานะครับ เต็มนะครับ อรอบต้นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ รอบต้น ครับ เป็นด่างสวยเลยนะครับด่างขาว บอนกระดาษด่างขาวนะครับ เป็นกอใหญ่นะครับ ประมาณ สามสิบ นอนะครับ ที่เพิ่นแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมมาหั่นได้ เอาออก ขยาย เหตุผลเพราะว่า เพิ่นแตกออกมาเรื่อยๆครับ แตกออกมาเรื่อยๆนะครับแท่งออกมาเรื่อยๆก็เลยปล่อยไว้ซะก่อนนะครับให้เพิ่นใหญ่นะครับให้เพิ่นใหญ่ ให้เพิ่นใหญ่เพิ่นแท่งออกมาอีก จนเพิ่นสิสุดพุ่นละนะครับจังสิแยกนอออก นับรวมๆแล้วประมาณสามสิบนะครับ ประมาณสามสิบนอ ที่เพิ่นแตกออกมาได้นะครับที่เพิ่นแตกออกมานะครับ ซุ่มใหญ่ก็ใหญ่ไปนะครับซุ่มน้อยก็แท่งออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยบอบอแยกนะครับบอแยกออกนะครับ อ่าเป็นบอนกระดาษด่างขาวนะครับ สวยงามครับแต่ออกมาหลายนะครับ ปลูกไว้สองต้นอยู่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าต้นนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิออกมาหลายนะครับต้นที่สองนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ อ่ากำลังแตกนออ่าแตกนอออกมานะครับแตกใบออกมาเป็นสองต้นสามต้นนะครับกำลังแท่งออกมานะครับแต่ว่าต้นนี้ดกอีหลีนะครับ หลังจากถือฝนนะครับ กำลังแท่งออกมาแต่ว่าเหตุผลที่ผมบ่ทันได้เอาออกนะครับบ่ทันแยกออกปลูกนะครับ มันออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งสองฝั่งรอบต้นเลยนะครับรอบต้น นะครับ สวยงาม ด่างนะครับมีด่างมีบ่ด่างนะครับพี่น้องนะครับมีด่างมีบ่ด่างนะครับ อาจะคัดไว้นะครับเนี่ยเพิ่นออกมาเรื่อยๆนะครับเหตุผลที่ผมบ่ทันได้ แยกออกนะครับ บอนกระดาษด่างขาวสวยงามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ